หน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้หม้อน้อยๆพี่น้อง ไปเก็บใบยะนางมาใส่แล้วเมื่อกี้แกงแบบอีสานบ้านเฮาบ่ได้เบิ่งตั้งแต่แรกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะสิเบิ่งบอกว่ามีเครื่องปรุงอหย่างแน่แต่ประเดี๋ยวมันซ่องครัวพี่น้อง เดี๋ยวซิมก่อนว่าเป็นยังไงหน่อไม้ซื้อมาที่เขาเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อมาแกงเลย ซิมกันนะจ๊ะเด้อซิมแป๊บนึงโอเคอยู่โอเค โอเคนิด <coughs> โอ้เดี๋ยวใส่ อันนี้จักน้อยนึงนะปลาร้าจักน้อยนึง มีอะไรบ้างใส่พริกสด ใส่ใบยะนาง ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้แกงแบบอีสานบ้านเฮาค่ะ แล้วก็ใส่หัวหอมพี่น้อง นี่เป็นหน่อไม้แบบนี้ค่ะที่ประเทศเรียบร้อยแล้วนะซื้อมาเป็นถุง เฮาบ่ต้องแต่ว่าหน่อไม้สดก็มีคือกันค่ะตลาดก็ได้ แต่ว่าข้านปอกนะก็เลยบ่ได้เอามาก็เอาแบบที่สำเร็จแล้วมาเลยมาแกงเลยจ้ะ ใส่พริกโดดพอตำตำพริกพอแบบ คลุกปุบๆนะพี่น้องบ่ได้ตำละเอียดนะค่ะตำไปเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาจ้ะ รสชาติได้แล้วพี่น้อง หากบ่มีข้าวเหนียวดอกมื้อนี้ก็ได้ข้าวเหนียวหมด นี่เพิ่นเฮ็ดแบบซี่มาเลยเป็น เป็นหน่อไม้ที่นั่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นถุงไว้เนาะค่ะ รสชาติใช้ได้แล้วจ้า ให้เบิ่งอันนี้ก่อน สิบ่ได้ปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าแดดมันส่องครัว สิเหลี่ยมตาจักหน่อยเด้อจ้ะ สิตักใส่ถ้วยใส่แกงไปซั่นเด้อ สุกแล้วจ้า มาเราตักเสิร์ฟเลยพี่น้อง ใส่น้ำหลายๆเพราะว่าเดี๋ยว ซดน้ำ บ่มีใบ ชะอมบ่มีใบบักแมงลักใส่ดอกค่ะ เพราะว่าจริงๆอะที่ว่าท่านได้เฮ็ดแกงมื้อนี้ แต่ว่าหลานน้อยอยากกินซะเด้ ก็เลยแบ่งแกงให้เขาครึ่งนึงค่ะจังยังอีกครึ่งนึง เดี๋ยวซื้อชะอมแล้วก็ซื้อใบมังลักมาใส่ จะได้ครบเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มีแล้วฟักทองนะคะแกงแบบไปครบครบของเขาเลยแกงฟักทองเออใส่ฟักทอง นี่นี่ทุบหัวหอมใส่พี่น้อง นี่ละค่ะ หอมห่วยๆนะพี่น้องจ้า ปิดไว้ก่อน กินข้าวเจ้าอยู่แล้วข้าวเหนียวบ่มี บ่เป็นหยังดอกข้าวเจ้าก็แซ่บไปแล้วค่ะ ไปพี่น้องไปกินกันบัด ไปกินข้าวกันจ้า